พวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกเว้ยคริสตศักราช2006 รวมสมัยจากรุ่น 2531 ได้เข้ามาพบปะกันหลังจากจบม.6 มี Honda C อยู่ไม่กี่คันเริ่มที่จะเห็นกลุ่มหนึ่งเลยตั้งชื่อขึ้นช่วยกันคิดคำประดิษฐ์ได้ชื่อกลุ่มว่าทะเลฮอนด้าคลาสสิกกูขับรถเที่ยวเล่นไปตามที่ต่างๆไปแวะจอดโชว์รถมหาลัยเกษตรศาสตร์จนอยู่วันหนึ่งไปออกทริปนครพนมบังเอิญไปเจอกลุ่มอื่นคืออยากรู้จักไปตามอารมณ์ถ้าเขาจะงงก็ไม่เป็นไรเพราะพวกกูเมาเกินวางได้เพื่อนเข้ามาอีกกลุ่มนี่แหละคือการเดินทางพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกเว้ยหลังจากนั้นต่อได้ไม่นานอยากเจอกันอีกสักครั้งเลยจัดประชุมขึ้นมาคิดชื่อรวมสองกลุ่มที่มีค่ากว่าเงินตราคนทาแรกกับมอเกษตรพวกกูขับรถโบราณจนได้ชื่อลูซิเฟอร์มาเป็นดั่งเพชรนำทางกูคำรามตามท้องถนนไปจนสุดเสียงกังวานกูรำคาญคนที่มาด่าทั้งที่ไม่รู้ความหมายข้างในของคาบุกิกับวงแหวนมันคือปีศาจกับใจจนในปี 51 ที่จังหวัดสกลนครเอางานรถซีมาจัดเกือบไม่ได้หลับได้นอนเพราะกูต้องทุ่มไปกับความฝันน้องๆเพื่อไม่ให้น้องฝันดับนี่แหละคือลานประลองกูใช้ชื่องานว่าขายฝันเพื่อนน้องมีอุปสรรคมากมายรอบกายมาพันล้อมแต่เราก็พร้อมจะกัดฟันฝ่าไปใจยังพร้อมสิ่งที่ได้รับกลับมาคือรอยยิ้มของน้องๆเว้ยและหลังจากบริจาคโรงเรียนท่าแร่วิทยามีกูไอ้แมนและไอ้หน้ามานั่งคุยกันว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเลยจะยกเลิกประธานไม่เหมือนประเทศกันลาที่แม่งมีรัฐบาลเอาไม่พูดดีกว่ามาต่อกันเรื่องของกลุ่มเรายังคงวิ่งทริปรถเก่าบางทีก็มีเมาสมาชิกเริ่มล่อยหลอก็ลดลงนิดนึงจนเหลือแกนหลักๆคือเพื่อนรุ่น 31 เราวิ่งรถน้อยลงเริ่มเข้าสู่วัยทำงานมีภาระหน้าที่บางก็คงชราบ้างก็มีภรรยาที่คงจะต้องเลี้ยงดูถึงรถเราเหลือ4คันแต่ทุกวันยังเชิดชูพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วพวกกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วพวกกูศรัทธาในคลาสสิกจัดงานลูซิเฟอร์ X Max ครั้งที่ 3 นั่งฟังเพลงพูดคุยตามภาษาและเราได้คุยกันว่าในปลายปี 63 ทุกคนต้องมีรถซีเอาไหนใครมีคำถามและในที่สุดทุกคนก็มีรถขับไปขับรถทำบุญบางทีก็โดนจ่าจับสมาชิกเริ่มเยอะขึ้นมีกำลังใจประดับและพวกกูกลับมาแล้วกูลูซิเฟอร์ไอสัตว์พวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วพวกกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วพวกกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วพวกกูศรัทธาในคลาสสิกเว้ย พว กูขับคลาสสิก AVB Gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก AVB Gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกเว้ยคริสตศักราช 2006 รวมสมัยจากรุ่น 2531 ได้เข้ามาพบปะกันหลังจากจบม.6 มี Honda C อยู่ไม่กี่คันเริ่มที่จะเห็นกลุ่มหนึ่ง เลยตั้งชื่อขึ้นช่วยกันคิดคำประดิษฐ์ ได้ชื่อกลุ่มว่าทะเลฮอนด้าคลาสสิกกูขับรถเที่ยวเล่นไปตามที่ต่างๆ ไปแวะจอดโชว์รถมหาลัยเกษตรศาสตร์อ่ะจนอยู่วันหนึ่งไปออกทริปนครพนมบังเอิญไปเจอกลุ่มอื่น คืออยากรู้จักไปตามอารมณ์ถ้าเขาจะงงก็ไม่เป็นไรเพราะพวกกูเมาเกินวังได้เพื่อนเข้ามาอีกกลุ่มนี่แหละคือการเดินทางพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกพวกกูขับคลาสสิก I will be gothic ลูซิเฟอร์กูกลับมาแล้วเพราะกูศรัทธาในคลาสสิกเว้ยหลังจากนั้นต่อได้ไม่นานอยากเจอกันอีกสักครั้งเลยจัดประชุมขึ้นมาคิดชื่อรวมสองกลุ่มที่มีค่ากว่าเงินตราคนทาแรกกับมอเกษตรพวกกูขับรถโบราณจนได้ชื่อลูซิเฟอร์มาเป็นดั่งเพชรนำทางกูคำรามตามท้องถนนไปจนสุดเสียงกังวานกูรำคาญคนที่มาด่าทั้งที่ไม่รู้ความหมายข้างในของคาบุกิกับวงแหวนมันคือปีศาจกับใจจนในปี 51 ที่จังหวัดสกลนครเอางานรถซีมาจัดเกือบไม่ได้หลับได้นอนเพราะกูต้องทุ่มไป